Snob adventure the Lesson ตอน แข่งเก็บแอปเปิ้ล หลังจากที่เห็ดถูก Snob ลิงขโมยไป เซโน่ก็วิ่งตามไปจับ Snob ลิงถึงแม้ว่าคุณชาลีก็จะห้ามก็ตาม ลองไปดูกันนะครับว่าเซโน่จะจับ Snob ลิงได้หรือไม่ เฮ้ย อย่าไปจับมันเลย มันไวมากนะ เออ ไปไหนกัน เออ ไม่ต้องห่วงครับ มาตามมา มันไปทางนี้ โอ้เจ้า Snob ลิงมันอาศัยอยู่ที่ไหนครับ อืม อยู่ในป่าแอปเปิล ห่างจากที่นี่ไปสามร้อยเมตร หนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตร แล้วหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย มันมากกว่าสามร้อยเมตรอยู่เท่าใด เด็กๆลองคิดดูนะครับ เอ๊ะหนึ่งกิโลเมตร กับสามร้อยเมตรเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรมากกว่าสามร้อยเมตรอยู่เท่าใด เฮ้ย ฉันไปด้วย อ้าว ไปอีกคนแล้ว ป่าแอปเปิล มี Snob ลิงอาศัยอยู่ ว้ารอด้วยสิพวกพวก เออ ถึงป่าแล้ว อ่าที่นี่ละ อ่าที่นี่มีแอปเปิลเยอะมากเลยนะ เออ เออ แล้วก็มีเห็ดมากขึ้นเยอะมากขึ้นด้วยนะ เออ เออเหนื่อย พวกนายวิ่งไวจริงๆ เออ ว่าแต่ทำไมมันมีแต่ดอกเห็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ดอกเล็กหายไปไหนหมด
Wow!
เฮ้ย เจ้าพวกนายมาเก็บเห็ดดอกเล็กไปหมดไง เอ๊ะ โอ้ เสียงใครนะ เฮ้ย ฉันชื่อฮานุนะ เป็นหัวหน้าฝูง Snob ลิงที่นี่ ฉันเป็นคนขโมยเห็ดมาเองละ ฮานุ Snob ลิง เจ้าแว่น นายเห็นแล้วใช่ไหม ว่าที่เนี่ยมันมีแต่เห็ดใหญ่ๆที่แก่แล้วทั้งนั้นเลย ไม่มีเห็ดอ่อนเลย ก็เพราะว่าพวกเจ้าหลงเห็ดนั่นน่ะ มาเก็บเห็ดอ่อนไปเกือบหมดป่าแล้วนะสิ เฮ้ย ก็พวกเขาก็มีสิทธิ์เก็บนี่นะ เห็ดไม่ใช่ของพวกนายซะหน่อย เนี่ย ถ้าพวกนายเก็บไปหมดอะ พวกเด็กๆอย่างฉันนะจะกินอะไรอะ เฮ้ยเจ้าฮิกออกมาทำไม โอ้ฉันพอเข้าใจละ ลูกๆของนายกินเห็ดอ่อนเป็นอาหารใช่ไหมล่ะ เออใช่ เออใช่ เออใช่แล้ว พวกนายเก็บไปหมด ลูกฉันมันจะกินอะไรล่ะ อืมน่าเห็นใจนะ เดี๋ยวพวกเราจะไปบอกเจ้าของโรงเห็ดให้นะ ถ้านายช่วยคืนเห็ดที่ขโมยมาก่อนได้ไหมอ่ะฉันจะบอกให้เขาเก็บน้อยลงนะ อืม พวกนายช่วยไปบอกแล้วก็ดี แต่เห็ดพวกนั้นน่ะ ลูกๆกับฉันกินไปหมดแล้วล่ะมันก็เหลือแต่แอปเปิลพวกเนี้ยเอาไหมเอาแอปเปิลไปคืนแทนเห็ดได้ไหมล่ะ อืมก็ก็ดีนะ คุณชาลีอ่ะคงจะเข้าใจพวกนายอ่ะอืมเขาก็เป็นคนใจดีนะ อืมเอาอย่างนี้แล้วกัน มาแข่งเก็บแอปเปิลกับฉันไหมล่ะ ถ้าพวกนายชนะนะฉันจะไม่ไปขโมยอีกเลย ให้พวกนายช่วยกันเก็บสามคนเลยอ่ะ อืมฉันขโมยเห็ดของพวกนายมาห้าสิบผลนะ ฉันก็จะคืนแอปเปิลห้าสิบผลเช่นกัน แต่พวกนายต้องมาแข่งเก็บแอปเปิลกับฉันนะช่วยกันเก็บให้ได้ครบห้าสิบผลนะ พอครบห้าสิบผลแล้ว มันนับกันว่าฝ่ายไหนเก็บได้มากกว่า ถ้าฉันเก็บได้มากกว่าพวกนาย ตั้งแต่สิบผลขึ้นไปนะ ฉันก็ชนะ ถ้าน้อยกว่านั้นฉันก็แพ้ตกลงไหม อืม เฮ้ยตกลง เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน น้องๆลองคิดดูสิครับว่า ก่อนจะเก็บครบห้าสิบผลน่ะนะ พวกเซโน่ ต้องเก็บได้อย่างน้อยกี่ผลขึ้นไป จึงจะชนะแน่นอนเลย ลองคิดดูนะครับ ฮิกจะแพ็ค ลูกฉันจะนับแอปเปิลให้เอง เย่ได้ครับ เออ เนี่ยอูมาฉันมีแผน เฮ้ยฉันชื่อฮิกนะ ฉันจะนับแอปเปิลฟังคุณพ่อให้เอง ส่วนฉันชื่อเฮก ฉันจะนับแอปเปิลของฝั่งพวกนายให้เอง นี่ว่างกระโดดสูงเหมือนกันนี่ มาเลย พวกเราพร้อมแล้ว ฉันจะให้พวกนายช่วยกันสามคนเลยนะ เพราะฉันน่ะสามารถปาได้อย่างมากที่สุดทีละสามคนเลยนะ
Wow!
เริ่มฮิกรับไปหนึ่งผล อ่ะแฮกรับไปหนึ่งผล อ่ะฮิกรับไปสองผล แฮกรับอีกหนึ่งผล เฮ้ คุณพ่อมากกว่าหนึ่งผลแล้วเฮ้ อีพวกนั้นจะสู้พ่อได้เลย พ่อปาได้ทีละสามผลเลยนะ เออเจอแล้ว อันนี้น่าจะใช้ได้ เอารับนี่ไปเลย เออมาเลยกำลังรออยู่ นะอีกหนึ่งผล เออไทก้าจะทำเสร็จไหมนะแม่ เฮ้ๆตอนนี้พ่อมากกว่าโยกผลแล้ว เออพวกนั้นดูเหมือนจะมีแผนอะไรอยู่นะ โอ้ของอนุเริ่มเยอะขึ้นแล้วล่ะ ต้องรีบแล้วล่ะ เออโยนใส่ในนี้เลย โอ้ได้แล้วเหรอไทก้า คราวนี้สบายแล้วล่ะ เอา เอาไปอีกไทก้า เฮ้ย ดูแล้วเรานำอยู่เยอะเลยตอนนี้ฮ่าฮ่าฮ่า พวกนั้นตามไม่ทันแล้วหรอก เราชนะใสๆพักก่อนดีกว่าเหนื่อย อ่ะ นี่ฮะ ตอนนี้มันมีทั้งหมดสามสิบผลแล้วนะใช่ไหม นายนับอยู่หรือเปล่า พ่อมากกว่าพวกนั้นอยู่ถึงแปดผลแล้วนะ ใช่ใช่สามสิบผลแล้ว แต่พวกนั้นไม่ได้ส่งแอปเปิลมาให้ฉันสักพักแล้วนะ มันแปลกจังเลยอ่ะ
Oh no!
น้องๆลองคิดดูสิครับว่า ตอนนี้พวกเซโน่เก็บได้กี่ผลแล้ว ฮานุเก็บได้กี่ผล มันรวมกันได้สามสิบผลใช่ไหม แล้วก็ พวกฮานุมากกว่าเซโน่อยู่แปดผลนะ ลองใช้แท่งจำนวนในการคิดดูนะครับได้สอนไปแล้วนะครับ เอาเสร็จแล้วปล่อยมาเลยเอา อ้าว สำเร็จแล้วไปเลยตะกร้าเห็ด เออแฮก จัดไปสิบผลเลย เฮ้ย ทีเดียว สิบผลเลยอะ นี่มันเป็นไม่ได้ยังไง อ่า ชนะแล้วชนะแล้ว เฮ้ย นี่มันสิบผลจริงๆด้วย โอ้ยแบบนี้พ่อก็แพ้แล้วสิฮิก น้องๆลองคิดดูสิครับว่า ทำไมตอนนี้ พวกเซโนจึงชนะแล้ว เออความสามัคคีกันน่ะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้รวดเร็วนะครับ